ล็อกเก็ตรูปไข่ ยันต์ล้อม ฉากขาว หลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโร วัดสันติวนาราม หรือวัดเขาน้ำตก อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ปี สองห้าห้าห้า ฝาหลังเป็นสแตนเลส ด้านหน้าล็อกเก็ตเป็นรูปหลวงปู่บุญส่ง หน้าตรงครึ่งองค์ มียันต์ล้อมองค์หลวงปู่ จารอักขระขอมสี่บท มีนะโมพุทธายะ นะชาลิติ นะมะอะอุ และนะมะพะทะ นะโมพุทธายะให้พุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม และมหาเสน่ห์ นะชาลิติ ให้พุทธคุณทางด้านโชคลาภ ความร่ำรวย การค้าขาย และเมตตามหานิยม นะมะอะอุ ให้พุทธคุณทางด้านมั่งคั่ง ร่ำรวย สวยงาม หนุนความคิดเสริมสติปัญญา ผู้คนเกรงขาม ป้องกันภัยภูตผีปีศาจ เสริมราศี เสริมดวง เมตตามหานิยม และค้าขายดี นะมะพะทะ เป็นคาถาสรรเสริญพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงระลึกถึงพระเมตตาบารมี พระขันติบารมี และพระปัญญาบารมีของพระองค์ท่านจะทำการใดก็จะสำเร็จดังมุ่งหวัง ด้านหลังเป็นแผ่นสแตนเลสเขียนว่าที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า วัดสันติวนาราม จังหวัดจันทบุรี หลวงปู่บุญส่ง ทิตสาโล พระสุปฏิปันโนแห่งจังหวัดจันทบุรี ถือกำเนิดในวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองสี่แปดศูนย์ ณ โรงพยาบาลสิริราช มีนามเดิมว่าบุญส่ง เกิดในสกุลจำลองรัก ถือกำเนิดมาจากครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน ที่มีฐานะปานกลาง ที่ต้องหาเช้ากินค่ำ และเป็นครอบครัวที่มีลูกมาก หลวงปู่บุญส่ง เป็นบุตรคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน และเป็นลูกชายคนแรกของครอบครัว มีบิดาชื่อนายกิมเส่งจำลองรัก มารดาชื่อนางจำลองจำลองรัก โดยพื้นเพเดิมของครอบครัวเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรา อาศัยอยู่บริเวณคลองเชื่อมแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยาตรงพระโขนงกับแม่น้ำบางปะกงตรงท่าถั่ว ในปัจจุบันคือประตูน้ำท่าถั่ว โดยโยมบิดามารดาท่านประกอบอาชีพเดินเรือระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำบางปะกง จึงทำให้ชีวิตส่วนใหญ่ของครอบครัวหลวงปู่นั้นมักอยู่บนผืนน้ำและลำเรือ ชีวิตในวัยรุ่นของท่านนั้น ท่านทำงานหลายด้านมาก ท่านเคยปั่นสำล้อรับจ้างหน้าวัดหลวงพ่อโสธร เคยขายปลาเป็นกระเป๋ารถเมล์ขับรถขนดินทำทางสายปัตตานีนราธิวาส เดินสายชกมวย รวมถึงเป็นหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัย คุ้มไร่แห่งหนึ่งทั้งภาคเหนือ หลวงปู่ผ่านการต่อสู้ชีวิตที่มีทั้งทางผิดและถูกก่อนการบวช หลวงปู่ท่านทำทุกอย่างผ่านอะไรมาหลายอย่างเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ท่านเห็นถึงความทุกข์ในชีวิตของฆราวาสมากมายจนถึงอายุ ยี่สิบเก้า ปีท่านจึงคิดว่านี่ไม่ใช่วิธีทางสำหรับท่านแล้วจึงคิดออกอุปสมบทโดยท่านคิดว่าจะบวชสักห้าปีแล้วจะสึกออกมามีครอบครัว หลวงปู่บุญส่งอุปสมบทในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองห้าศูนย์เก้า ณ พัสสีมา วัดตรีรัตนาราม ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมืองจังหวัดระยอง โดยมีพระวรพจน์ปัญญาจารย์หรือหลวงปู่แฟ้ม อภิรโต วัดป่าอรัญญิกาวาส ตำบลบ้านสวน อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูสรพาสพิไลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประหลัดเฉียงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าทิตสาโร แปลได้ความว่าผู้มีความเห็นตรงตามธรรมวินัย หลังจากที่ท่านได้ออกจาริกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อฝึกตนและกราบครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดสันติวนาราม อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ซึ่งแต่เดิมเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆ ในช่วงแรกๆที่มาสร้างวัดสันติวนาราม ท่านต้องเผชิญกับความอดอยาก ฉันข้าวเปล่าเป็นปีๆ แต่ต้องทนเพราะพระธรรมผุดขึ้นมาว่า เส้นทางสู่มรรคผลนิพพานไม่ได้สบายไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ด้วยธรรมะบันดาล ท่านมีบุญบารมีและมีวาสนามาแต่ปางก่อน หลวงปู่ได้ค้นพบเจอขุมสมบัติขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้ท่านได้เป็นเนื้อนาบุญของศาสนาจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่บุญส่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดสันติวนารามเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม พศสองห้าห้าสาม ปัจจุบันหลวงปู่บุญส่งสิริอายุ แปดสิบห้า ปี ห้าสิบเจ็ด พรรษา